สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่พี่ๆขาใครที่กำลังมองหา Civic นะคะ เป็นตัว เอฟ บี นะ ไปใช้งานวันนี้เกดมีราคาพิเศษมาให้ เกดบอกเลยนะว่าคันนี้เกดขายต่ำกว่าราคาทุนอย่างแน่นอนค่ะ พี่พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ราคาดีราคาทองมากๆพี่ๆจากราคาหน้าป้ายนะคะ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ไม่ต้องเอาไปวันนี้ อี พี นี้นะคะ ขายต่ำกว่าราคาทุนแน่นอน เอาไปแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามได้เกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ศูนย์สาม ห้าศูนย์หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง LINE แอด Official นะคะ จะเป็น S I K S หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้มาในรุ่นโฉมของตัว เอฟ บี นะคะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด รุ่นตัว E มาในรุ่นโฉมของตัวปี สองพันสิบสาม ค่ะพี่ๆค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับตัว detail การตกแต่งคันนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวเครื่อง พันแปดร้อย แล้วบอกเลยนะว่าลูกค้าเร็วแรงแน่นอน ได้เป็นตัวสีดำเดิมจากโรงงานไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์นะคะ ระบบเบรกระบบเกียร์ต่างๆเนี่ยทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วค่ะเรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานเลย ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวนะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินนะคะล้วนๆเลยไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ระบบเบรกจะเป็นเบรกแบบ เอ บี เอส แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วฝากระโปรงคันนี้ค่ะพี่พี่หาก็ไม่มีการไขไม่มีการแกะเช่นเดียวกัน ฝากระโปรงเดิมนะคะสติกเกอร์นะคะเหรียญบาทมอกนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ สีเนี่ยเสมอสวยแบบรอบคันกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานมานะคะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก ค่ะแม็กสีวงสีเส้นไม่มีอาการคดไม่มีอาการดุ้งค่ะ ภายในคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวภายในตกแต่งเป็นตัวโทนสีเบจเบาะโทนสีเบจไม่มีชำรุดฉีกขาดนะคะ แผงข้างประตูเป็นสี two-tone กันแบบนี้ค่ะ แล้วก็โครงสร้างรถยนต์นะคะแผ่นเพจนะคะ ไม่มีการตอกใหม่ทำใหม่อย่างแน่นอน สีเสมอสวยโครงสร้างรถยนต์แท้เดิมจากโรงงานนะคะรอยเป็นอาร์คยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพแต่อย่างใดค่ะ ซีลซอกน็อตด้านข้างประตูต่างๆ คันนี้ก็ไม่มีการไขการสาดสี การพ่นซีล การพ่นซอกเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับตัวภายในนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวภายใน two-tone เลยนะดำตัดเบจแบบนี้ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าค่ะ เครื่องเล่นเป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมๆจากโรงงานเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของตัวจุดแปลงไฟให้สูงสุดเลยอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีให้เรียบร้อยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ค่ะคุณพี่ค่ะ ช่องวางแก้วน้ำเนี่ยมีม่านให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยพนักแขนนะคะ ก็จะมีสาย ยู เอส บี ให้แบบนี้ค่ะ สามารถเชื่อมต่อฟัง เอ็ม พี สาม หรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกัน รุ่นนี้นะคะสำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัยทรงสามก้าน เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ฝั่งขวามือนะคะมี cruise control ให้ ซ้ายมือนะคะ เป็นตัว multifunction ควบคุมเครื่องเล่นได้นะ เพิ่มเสียงลดเสียงเลือกโหมดเลือก channel ต่างๆนะคะ ด้านล่างนะคะ สามารถบลูทูธรับสายวางสายก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะใครอยากได้ Civic นะคะ ราคาขายต่ำกว่าทุนค่ะคุณพี่ ราคาหน้าป้าย สามเก้าแปด อี พี นี้เอาไปแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใหม่ที่ หนึ่งแสน สามหมื่นสามพัน กิโลค่ะคุณพี่ขาใครสนใจได้ราคานี้นะคันราคา สองร้อยเก้าสิบเก้าผ่อนเพียงแค่ประมาณ หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญา ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดได้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะมาลูกค้าขาเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันต่อบ้างดีกว่า สำหรับตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ ด้านหลังด้านท้ายเนี่ยลูกค้าเปิดไปคือห้องเก็บสัมภาระคือกว้างมากนะ ใหญ่เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายตรงรุ่นตัว Civic นะคะ ฝาท้ายก็ไม่มีการไขไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใด ไม่มีการเจาะตัวรถติดตั้งถังแก๊สนะคะ ไฟท้ายเป็นตัวไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานกันแบบนี้ค่ะ สีทุกอย่างสวยหมดค่ะพี่ซ้ายขวาเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะสำหรับตัวฝั่งขวามือนะคะ จะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยาง ตรงนี้เนี่ยไม่มีรองสีใดๆพ่นทับค่ะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกค่ะยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นี่รอยเม็ดอาร์ตไม่มีการตอกใหม่ใดๆนะคะน็อตด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ไม่มีการไขการสาดสีใดๆค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับมุมมองเป็นแบบไฟฟ้า และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับตัวเบาะฝั่งของคนขับนะคะ สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ด้วย โดยเฉพาะตัวรุ่นตัว E นะคะพี่ๆขาใครสนใจสามารถสอบถามได้เก็บที่หน้าโปรไฟล์ได้วันนี้ราคาพิเศษเลยจากราคาหน้าป้าย สามเก้าแปด ตัวนี้ขายต่ำกว่าทุนเลยอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยกหูสายตรงมาหาเกตเลยค่ะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official นะคะ จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะจะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ